สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ตอนนี้อยู่ที่ Lakselv นะครับ นอร์เวย์ ขับรถมาเองนะครับทุกคน นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นภูเขาเนาะ วันนี้ฝนมันตกมองไม่เห็นนะครับ ร้านนี้จะเป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เนี่ย พาทุกคนมาเดินๆเล่นๆเฉยๆ ขับรถมาประมาณ เท่าไหร่เกือบ สองร้อยโลมั้งครับร้อยกว่ากิโล เนาะ แล้ว นี่นะครับ วันนี้บรรยากาศไม่ดีนะครับทุกคน บรรยากาศไม่ดีฝนตกมันก็เลยวิวไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่เนาะ ในด้านหลังผมทุกคนเห็นไหมครับ จะเป็นภูเขาเนาะก็จะมี เมฆ เมฆหมอก ปกคลุมนะครับ ก็เป็นความสวยอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคน โอ้โห ตรงนู้นก็จะมีโดม เป็นโบสถ์ครับ เป็นโบสถ์ อยู่ด้านหน้าเลยเนาะ จะเป็นโบสถ์แต่มันบังนะครับ เนี่ย ด้านหน้าผมจะเป็นโบสถ์นะครับทุกคน เดี๋ยวพาเดินเลาะๆนิดนึง นี่ก็จะเป็นห้างหมดเลยครับ แถวนี้จะเป็นห้างแต่มันเล็กเนาะ อันนี้ก็ ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ส่วนด้านนู้นก็ขาย ขายเอ่ออุปกรณ์ทั่วไปนะฮะเบตเตอร์เลตพวกอาหารพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็มีหมด นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะวิว พาทุกคนมาเดิน ดูบรรยากาศ เดี๋ยวถ้าผมได้เข้าไปร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า ผมอาจจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะ แล้วเมื่อกี้เข้าไปร้านข้างหน้าโน้น ไม่ได้ถ่ายนะครับทุกคน นี่นะครับ เห็นไหมวิวสวยๆ เนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า นี่ครับร้านนี้ เมื่อกี้เดินเข้ามา นี่เนาะเขาจะขาย ก็จะมีพวกดอกไม้ขายด้วยนะครับ เนี่ย ส่วน จะประมาณนี้เนาะ รักษาสนามบินจะอยู่จะอยู่ฝั่งฝั่งทางโน้นนะครับ สนามบินฝั่งทางโน้น นี่สิบแปดองศานะครับ อันนี้คือสปา ร้านสปา นี่คือบริเวณรอบๆนะครับทุกคน ถ่ายให้ดูว่าเข้าแต่ข้างใน ข้างในผมเข้าไปเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายนะร้านนี้เนาะ ซื้อของออกมาแล้ว โอ้โห หันมาด้านนี้วิวสวยไหม คนว่าสวยไหม อันนี้ก็จะเป็นร้านขายอาหารไทย คนนี่นะครับ เดี๋ยวอาจจะเดินเข้าร้านโน้นด้วยนะครับ คูบัส เดี๋ยวอันดับแรกก็จะเดินเข้า ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อน วิวสวยไหมครับ ทุกคนคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับถ้าวิวสวยเนาะ เนี่ยฝนมันตกนะครับถ้าฝนไม่ตกท้องฟ้าเปิดเนี่ยวิวคงจะสวยมากภูเขาลูกข้างหลังนี่สวยนะครับ ผมเคยเคยมาตอนที่มันไอ้นั่นเนาะมันแดดมันจะสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปร้าน ขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ทุกคนทุกคน ดูโหข้างหน้าหมอกเต็มเลยครับ ฝนมันหยุดเนาะ นี่นะครับ ภาพอาจจะไม่สว่างเท่าไหร่นะผมใช้ GoPro ในการถ่ายนะ ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับเป็น GoPro เนาะมันก็เลยอาจจะไม่สว่างเดี๋ยวพามาดูมุมนี้โอ้โหมุมนี้ก็สวยทุกคน เนี่ยมุมนี้ก็สวย โอ้ เดี๋ยวเดินมาข้างหลังสักนิด เดี๋ยวเดินถ่ายทุกคนได้ดูวิวนะครับเนี่ย ตรงเนี้ย เป็นโดมโดมเป็นโดมขึ้นนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะแต่ก็สวยนะครับเนี่ย ตรงเนี้ย สวยไหมทุกคนสวยไหม นี่นะครับ พามาดูวิว เมื่อกี้ก็ออกจากร้านนี้ นะครับ อันนี้ก็ริมมาเทสัน โอ้ นี่นะครับก็คือ Lakselv นะครับที่มาเนาะที่นอร์เวย์นี่แหละทุกคน มุม มุมนี้สวยเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพนิ่ง นะครับเก็บบรรยากาศสั้นๆของตัวเมืองมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ อืมว้าว อันนี้ก็จะเป็นห้างนี่ก็เป็นห้างนู่นก็เป็นห้างนะร้านขายของ หมดเลยนะครับ นะครับทุกคน วิวสวยไหมครับ ดูวิวรอบๆตรงนู้นไม่รู้เป็นอะไรนะเป็นโบสถ์หรือเปล่านะครับที่เป็นโดมสูงๆเนาะ ถ้าฟ้ามันเปิดเนี่ยมันจะสวยนะครับตรงนี้จะเป็นภูเขา นะครับจะเป็นภูเขาหมดเลยนะมันมองไม่เห็นครับเมฆมันจะบังหมดเลยนะหมอกมันบัง เนี่ยอยู่ระหว่างนี้แล้วครับ แต่อันนี้ก็คือสวยแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ให้ทุกคนได้ดูวิวนิดหนึ่งแล้วผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ